อยากให้เธอคนคอยที่จะยิ้ม มามา
กุ้งพลอยเจอลูกแล้ว ชม น้องวีจิโตขึ้นมาก พร้อมซื้อต้นไม้ให้ลูกปลูก เพราะอยากได้ ถือว่าเป็นคุณแม่นักสู้ กุ้งพลอย กนิษฐริน หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ แม่ของน้องวีจิ อดีตภรรยาของพระเอกชื่อดัง ศรรามเทพิทักษ์ ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ได้ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกสาวอย่างเต็มความสามารถ แต่เมื่อช่วงหลายเดือนก่อน มีข่าวว่าหนุ่มศรรามกีดกันไม่ให้กุ้งพลอยเจอกับน้องวีจิในวันเกิดน้องวีจิ จนต้องหิ้วของขวัญวันเกิดไปแขวนไว้ที่หน้าบ้าน แฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาให้กำลังใจกุ้งพลอยเป็นจำนวนมาก ล่าสุดกุ้งพลอยได้โพสต์คลิปได้เจอน้องวีจิแล้ว พร้อมเขียนแคปชั่นว่าขอบพระคุณคุณศรราม สิบแปด ศูนย์หก หกหก เด็กปั๊มเติมน้ำมันรถ วีจิโตขึ้นมากเลย แม่รักวีจิมากนะลูก แมตช์นี้แม่ยอมแพ้วีจิ พูดเก่ง จำเก่ง เป็นตัวของตัวเองมาก แม่ไม่ต้องชวนคุยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เวลานี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ วีจิเป็นคนชวนแม่คุยแทน คุยไม่หยุด เมแม่รักวีจิมากๆนะคะลูก พร้อมกับโพสต์คลิปที่กำลังหาซื้อต้นไม้ไปให้น้องวีจิ เพราะน้องวีจิบ่นว่าอยากปลูกต้นไม้ ถือว่าเป็นคุณแม่นักสู้จริงๆค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะคือศรีชัยไก่ย่างวันนี้คือเด็กหญิงวิจิค่ะ เทพิทักษ์นะคะ
สี่ขวบ
โอเค แม่แม่สี่สิบค่ะนะคะ
สี่ วิธีสี่ค่ะ
อ่ะแม่แม่สี่สิบค่ะนะคะ แล้วก็ใครอยากทานอาหารนะคะ ที่อยู่ย่านลาดพร้าวมาที่นี่ได้นะคะศรีชัยไก่ย่างนะคะ หรือว่าใครจะซื้อกล่องสั่งเป็นแพ็คกล่องกลับบ้านไปก็ได้นะคะ
ต่ออะไรได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่อาหารอร่อยไหมพี่จิ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากไหมลูก อ่ะ ไม่เห็นหนูแล้วค่ะ อ่ะป๊าป๊ามาแล้วลูก อ่ะ ไปค่ะ เจอกันใหม่นะลูกนะ ขอที หอมหอม ลูกนะ อ่าวีจิ เมื่อวานแม่ก็มา แล้วแม่มาไม่ทัน วันนี้แม่ก็มาใหม่ มาซื้อต้นไม้ให้วีจินะคะ คุณป้า คือวีจิอยากปลูกต้นไม้ นะคะ แล้วนี้ก็เป็นร้านที่ซื้อประจำนะคะ อยู่ตรงนี้เลยท็อปนะคะ อยู่ตรงท็อปมิราเคิลมอลล์นะคะ อยู่ที่สุขุมวิทสี่สิบเอ็ด ร้านประจำของเรา ใครที่อยู่แถวนี้ก็สามารถมาซื้อให้ลูกๆได้นะคะ ซื้อให้แล้วนะ นี่ตีน้อยอยากปลูกต้นไม้ป้ากำลังทำให้